งวดนี้แว่วๆกระซิบดูสิกระซิบกระซิบ
งวด งวดนี้แววแล้ว
งวดนี้
สิ
แววแววแล้วว่าเจ็ดห้ามาเจ็ดห้า
กระซิบ
อ่า
ไอ้ห้าไม่ใช่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อ่า ห้าเจ็ดครับอ่าพ่อปื๊ด
ห้าเจ็ดครับพ่อปื๊ดแม่น
อะไร
มือจับจักหน่อยเอาสา อ้าวสาธุสาธุปู่ชีปะขาวผู้เป็นประมุขของวัดของว่าทั้งบ้านจุมศรี บ้านค่อนเลียบ บ้านหน้าพัง อ่าซึ่งอีพอได้ไปอยู่ไปเศร้าไปให้ พี่น้องป้องป่ายของเฮาญาติโยมของเฮาเพิงบุญบารมีของอีพอ ตอนนี้ เอฟ ซี ของอ่า
มหาเฮงผ้ามวล
มหาเฮง
ผ้ามวล
กับผ้ามวลกับเอียง
เจี๊ยบหนึ่งหกหาเส้นออก
กับเจี๊ยบหนึ่งหา Channel
ครับผม
เพิ่นก็ได้นำ อ่าปัจจุปัจจัยจากญาติโยม เอฟ ซี ทุกๆท่านได้มาถวายตลอดทั้งได้มาบูชา ปู่ชีปะขาวของเฮา ก็ขออนุโมทนาบุญต่างๆที่ท่าน ได้ ถวายจตุปัจจัยด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของพวกท่าน เพื่อที่ได้มาบำรุงพุทธศาสนาของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ก็ขออนุโมทนา นำขอให้พวกท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆการงมการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อญาติโยม เอฟ ซี ทุกๆท่าน อย่าให้มีแนวของแนวค่าให้รุ่งเรืองไปหลายๆขึ้นเงินทองก็ไหลมาเทมาเด้อป่านน้ำป่านทาคือเทือพวกท่านได้มาถวายจุปัจจัยนี่แหละเอาสา
สาธ
ธุสาธุเอา
ุ
อาตาเปิดเอ้ยมาไปลงบัญชีไว้เด้อ
อืม
ไปการเขียน
ไปกับเงินหมานหลาย
ไปการเขียน เออ
หมานหลาย
เออ เอาเพิ่นถวายตั้งสามพันตัวพระอาจารย์ถวาย
อืม ครับอ่า มื้อนี้ช่อง มหาเฮงม่วนชื่นก็ได้เดินทางมาวัดจุมศรีครับวัดปู่ชีปะขาวเนาะ เอ่อ ก่อนอื่นก็ขอ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับ กดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งแจ้งเตือนมีคลิปมีข่าวอิหยังกะ สิได้ฮู้ ก่อนหมู่ครับอ่าแอดมินเดินทางไปถ่ายทำไสก็จะได้ ฮู้ก่อนหมู่เนาะเป็นแนวทางครับหาแนวทางให้ เอฟ ซี อ่า แอดมินก็ เดินทางมาวัดจุมศรีครับมาตามครับว่า ว่าเพิ่นสิมีแนวทางอิหยังบ่ คนก็เดินทางมาหลั่งไหลเข้ามาเนาะ ก็ มาขอพรขอบารมีปู่ครับเอาเงินมาถวายแหน่ เงินค่าบูชาเหรียญครับแล้วก็ เอาเงินที่ เอฟ ซี เพิ่นมาร่วมสร้างครับมาถวายครับ ก็สิมาอ่านรายชื่อให้ฟังนะครับเนาะเอา ก็มารับชมรับฟังบรรยากาศไปนำกันครับอืม ว่าจะมีช็อตเด็ดบ่มื้อนี้ อ่ามีช็อตเด็ดมีหยังบ่ ก็มารับชมรับฟังไปนำกันนะครับเด้อบรรยากาศนะครับ ครับก็มา รับชมบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะมารับชมบรรยากาศครับอยู่วัดปู่ชีปะขาวเนาะ ก็รับชมรับฟังไปเรื่อยๆครับ ก็ ผู้ใดอยากเดินทางมาทำบุญครับก็มา มาเลยครับเด้อ มารับชมรับฟัง ครับ มาเบิ่งของใหญ่ครับของดักทรัพย์ครับ ดักเงินดักทองครับ มาเบิ่งปู่พญานาค ครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะอันนี้ก็ เป็นหม้องอยู่ปู่เพิ่น คนก็ทยอยไปเรื่อยๆครับทยอยมาเรื่อยๆครับมาขอพรขอบารมีครับ อ่าเดินทางมา ก็เดินทางมาเรื่อยๆครับก็มาสักการะบูชาครับ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนะครับ งวดนี้
งวด
แว่วๆกระซิบดูสิกระซิบกระซิบสิ
งวดนี้แววแล้ว แววแววแล้วว่าเจ็ดห้ามาเจ็ดห้า
อ่า
ไอ้ห้าไม่ใช่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อ่า ห้าเจ็ดครับอ่าพ่อปื๊ด
ห้าเจ็ดครับพ่อปื๊ด
นั่นแหละเห็น
กระซิบมาแล้วกระซิบเบาๆมาแล้ว
เห็นแววแววมาเมื่อวานนี่นะ
อ่า
แต่ยังไม่แน่ใจต้องรออีกสักหน่อย
ครับผม
แต่ใครจะรีบก่อนก็รีบนะพ่อ
อ่า
อ่า
ปื๊ดว่า
รีบรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ไม่แน่เผื่อมันนะห้าเจ็ดมากันละเฮ้ย
อ่า เออเฮกันละสิ
ใครจะทำบุญก็จะมาเจอพ่อปื๊ดได้นี่แหละ
อ่า ฟันธงมาแล้วนะครับ
เหรียญจ้าบูชาเหรียญบูชารูปภาพ
ฟันธงมาแล้วครับ ครับกะ กะคนก็ไปกดมาครับลังไหลก็มาเรื่อยๆครับอ่า
มาจากเมืองเลย
คนมา บูชาปู
เอฟซี
ผู้คนเหรอมหาเฮงนี่เบิ่งคัก
ครับนี่แหละครับมา
เออนั่นแหละรู้จักจะมหาเฮงแหละจะ
ครับนี่แหละมหาเฮงครับ
เฮงพารวย
บ่หมาน
โอ้ยนี่นี่พอเปิดเปิดเขียนให้ได้สามแปดว่าหันงวดว่าหันบ่เบิ่งบ่
ในคลิปนะในคลิปบัตรจุ่มซีนะที่เจี๊ยบ
เมื่อบุญกฐินนะ ผมก็เดขึ้นเด้ สาม
เบิ่งอยู่แต่ว่า
มีมีมีหกแปดมีสามแปดครับ
ไปเพิ่นไปเพิ่นตั้งแต่อันเก้าแปดเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
ก็บ่ได้บ่ได้มา มันแม่นซั่นนะ มาเฮ็ดแล้วเนี่ยมันแม่นุ่นมาสอนหมู่บ้านเนาะบัดนี้ย่างย่างไปอีกบัดนี้บ่ย่างได้ฮะนี่ขาก็ก้าวบ่ได้ว่าซั่น
ผู้ใดผู้ใดยังบ่ได้
อันผู้ส่งหั่นล่ะผู้หมอส่งยายนุ่นหั่นน่ะ
อ๋อผู้ส่ง ค่ะ
เออเลาย่างบ่ได้บัดนี้เลาเลยวาจั่งซี้เอ้าว่าซั่นเอิ้นนางรำมาให้กูอีกว่าซั่น
ส่ง
นางรำ
เดินนางรำถามหานางรำ
เบิ่งเขาบ่ทันอิ่มเออ ได้ไล่นางรำอยู่พุ่นขึ้นมาอีกเด้บัดนางรำนั่นน่ะ
เอาเขาเมื่อไรแล้วบัดนี้
เอาขึ้นมาอีกบัดนี้
โอ้
โอ
จังค่อยมาบ้านได้เมื่อวานนี่น่ะเลา
้
โอ้มื้อวานเนาะเพิ่นอัญเชิญ
จนค่ำเออหมู่แม่หมู่แม่มาก่อน
ปู่ชีปะขาวเนาะ
เออ
ไปที่บ้านนาพังเนาะค่ะเนาะ
เออแม่นพัง
บ้านนาพัง
เออมันมีบุญพร้อมเด้อลูกมันมีบุญกฐินพระเจ้าพร้อม
ค่ะ
เออเขามีปีเออเพิ่นอัญเชิญว่านนี่ล่ะ
เพิ่นอัญเชิญเมื่อวานนี่แม่นบ่แม่ โอ
เออเฮาไป้เบิ่งหั่นตัวมื้อนี้ก็ยังว่าแดงครึ่งอยู่เดะล่ะอยู่หั่น
อยู่ต้นไม้
เออต้นไม้ไปหม้องเพิ่นอยู่น่ะ
บ่
เพิ่นอยู่กกจานดอกเพิ่นอยู่กกจานแล้วก็
ใกล้ๆกันแม่นบ่แม่
ค่ะใกล้ๆกันกับสิมสิมเขาเจ้าอยู่หั่นเป็นสิมใหม่เพิ่นหั้นล่ะสิมเพิ่นเฮ็ดใหม่
เป็นซิมบ่แม่
อืม
ที่แรกๆเพิ่นก็สิว่าเขาปู่ตาเราล่ะเขาเจ้าบ่ให้เข้าว่าเป็นคนละวังจั่งซี้นะมันเลยสั่งหุ่นปั้นมาแล้วก็เลยเอาไปพู้นจั่งซี้นะเทิงเพิ่นบุญบุญเพิ่นมีนะเพิ่นมาช่วยกฐินเราบ้านนาพังน่ะ
โอ้มามาซอยกันยามนั้นติ
เขาเจ้าเลยได้เข้าไปเพิ่นบารมีเพิ่นมีเพิ่นสิอยากไปอยู่ในนาพังหั้นนะ
อืม
เพิ่นเลยได้ไปจั่งซั้นนะ
อืม
ที่แน่ๆเพิ่นบอก
อืมเขาเจ้าก็ม่วนเฮ็ด
ที่แน่ๆเขาเจ้าเห็นเป็นห้าเจ็ดเลยบ่
ดนตรีรับ เออห้าเจ็ดโป่งๆเลย จั่งว่าแม่ว่าเขียนไว้เขียนไว้เราบ่เอาดอกฮานอยแต่เอาเลขใหญ่
อืม อืม
ซื้อไว้ซื้อไว้ไปละซื้อไว้ไปละ
นี่นี่ถามหมู่นี่เขามาเขาพวกมาพวกนี้เขาไปถ่ายอยู่ว่า
เออ
โอ
มานำกันนี่ล่ะอันนี้
้
เออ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 
ก็ได้สองเงาคือกันแล้ว
เขียนไว้แล้วเนี่ย
ได้ละตา
แน่ๆๆๆๆๆๆ
เขียนให้แล้ว
เด็ดตัวนี้ตัวนี้ยกได้ไปนะโอ้ย
เด็ดไปเยอะนะกันแล้วว่าเนี่ยนี่ล่ะได้ว่าเนี่ย
นั่นนั่งทับผู้นี่ มาหมู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลยนะ
เออ อนุวาตนี่ล่ะเนี่ย
ตาตากันไปน้ำเขา
เออ
อันนี้บอกเจ็ดแปด
นี่เราเขียนให้อ่าเราเขียนให้
แม่ฝันเมื่อคืนฝันว่าอั่น
ผู้นี้ว่าเจ็ดแปดคือเก่าอ่า
ฝันเห็นพ่อชีปะขาวร่างหนึ่งอยู่บ้านคนเลี้ยง
อีเมียฝันเห็น
ร่างหนึ่งอยู่หน้าข้างกันบ่
เมื่อคืนนี่ฝัน
แม่ฝันเห็นเมื่อคืนเลยว่าคนว่าเจ็ดแปดเด้อเลขเจ็ดแปดเด้อสั่น
ฝันเมื่อคืนนี่มันบ่คืองวดใหม่สิมานี่มันบ่
จ้า แม่ฝันเมื่อคืนนี้เพราะว่าแห่ผู้ปะขาวเราไปวุ่น
ฝันว่าไหนก็แม่
วัน
แค่ไปคุณผู้นั้นเป็นผู้ว่าที่
แห่จากบ้านคนเรียบไปหน้าพังวัน
อืมร่างใหม่แล้วนี่
แม่นล่างล่างไม่
ฝันฝันว่า แล้วแม่ฝันว่าไงก่อน
แม่ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
เจ็ดแปดเด้อเจ็ดแปดสั่นแต่ว่าเพิ่น้เห็นอยู่
โอ
แต่ว่าหมอหมอส่งเขาจะว่าหาเจ็ดเนาะหาเจ็ด
เสาอันนั้นเล่าน่ะห้าเจ็ด ห้าเจ็ด
แม่นแม่น
ที่หมู่บ้านพวกยังเห็นว่าหาเจ็ดที่หมู่บ้านเห็นบ่
ครับ
ลูกสาวแม่
แม่นครับ
เห็นบ่เพิ่นได้เอิ้นนางรำมาอีกว่าตัวอยู่บ่เอิ้นนางรำมาอีกจนค่ำน่ะ
ลูกสาวแม่กับแม่น่ะไป มาบ้านกับมาบ่ได้
ที่แรกเพิ่นเพิ่นบ่เบิ่งบ่ทันอิ่มแม่นบ่เฮาปัดนางรำนี้ก่อนให้เด็กน้อยมาแสดงเนาะ
เพิ่นว่าได้เห็นคัก เพิ่นเลยว่า
อ่าอยู่น้ำพังนะแม่นบ่
ห้าเจ็ด
เออเด็กน้อย
ผมกลับก่อนแล้วครับ
บ่
อยู่หน้าพัง
เอ่อ
บ้าน
แม่แม่ฝันเมื่อคืนนี่บ่
แม่ฝันเมื่อคืนนี่หลังจากหลังจากงานที่เพิ่นอัญเชิญไปพุ่นแล้วแม่ได้มาฝันบัดนี้
แมน แมน แม่มาฝันเมื่อคืนนี่
อืม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดว่ะติ
เจ็ดแปดว่าสั่นละว่า
อืม
ผู้ชีปะขาวบอกผู้ว่า
อืมเจ็ดแปดก็สวย
แมน
ฝันว่า
ฝันเห็นล่างไม้แล้วเมื่อคืนนี่
อยู่ดิ
อ๋อฝันเห็นร่างไม้ปูเพิ่น
เออเพราะว่าแม่ไปแห่ไปเด้เมื่อวานนี่น่ะ
ค่ะค่ะ
บ้านแม่นองค์นั้นเพิ่นเข้ากับองค์เฮาอยู่
โอ้แม่ก็แห่ไปนำบ่บ้าน
แมน
ไปเอาว่ากันไปอยู่บ้านเห็นตกไปอยู่
ไปเมดเนี่ยแม่
เออเห็นผมอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายดอกว่านเขาเจ้าบ่ให้ถ่าย
ไปเมด
บ่
อืม
เด้อ
ครับเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายตอนตอนพิธีตอนส่งตอนหยังเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายนะ
อืม
โอ
อ๋อ
เอาไปได้แต่ตัวเลข
ที่แน่
ตอนนั้นยุ่มตอนนั้นแม่มาแล้วนะ
ปูเพิ่นไป ปูเพิ่นไปบอกแม่บอกในฝันบอก
ในฝัน
โอ้
เรียกอีหยังอีกว่านี่
แม่ฝันในฝัน
หลานฟังเลยเปีย
โอ้
เพิ่นว่า เจ็ดแปดเจ็ดแปดแต่ป้าอาจารย์ได้ว่ามันออกที่ห้าน้อยแล้วแม่หมู่บ้านนี้
เรียกเรียกเมื่อวานนี่บอกว่า
มันออกห้าน้อยว่านแม่เจ็ดแปด
อืม
แต่ว่าแม่ฝัน
เพิ่นเพิ่นบอกตอนไหนพ่อได้ได้อยู่
คืนนี้
โอ้ครับ
ในตำแหน่งจัง
แม่ฝันคืนนี้
ได
ได้อยู่ได้อยู่ยังเหมือนกันล่ะลูกที่ว่าที่พากันแห่ไปนะ
ครับ
ได้เวลาเพิ่นหันหลานั่นนี่เพิ่นลงมามันอยู่ต้นไม้กับอยู่อันสังกะสีอันปูสังกะสายาสังกะสีเพิ่นก็มีบัดนี้เลขเจ็ด
เวลา เวลา
มา
ลอตเตอรี่หมดแล้วก็เก่าตัวเนาะ เห็นบ่ที่แรก
มาแต่หัวปีมันบอก
ตะปืนแล้วได้เห็นบ่แล้วตะปืน
มาแต่หัวปี
แล้วบอกตะปืน
ครับ
ตะปืนแล้วได้เออตั้งหกใบพุ่นดิ
เอาความหมายนั่นผมเริ่มเปลี่ยนได้ฮู้จักแล้วที่ว่าเลขสามแปดแม่นว่าอาจารย์เขียน
โตโตคุณพ่อว่ามาตั้ง
หนึ่งหกสามกับสามแปด
มาตั้งเวทีเห็นบ่โตมาตั้งเวทีเห็นบ่แม่นุ่นนางอยู่เนี่ยเขาช่วงเราเลยเรียกนางหันหลังให้บ่ยายนุ่นกบกูจู บ่แม่นมองนี้บ่แม่นมาสั่นพวกตัวละใหญ่อีกกันวะละใหญ่อีกบัดนี้เทื่อที่สองอีกบ่แม่นเตะแก้วอีกบัดคือกูมาเขาเราเลยแล้วหันหลังคือว่าบ่แม่นมันคือมาหันหน้าใส่เขาว่าซั่นบัดนี้เทื่อที่สามหัวนี่บัดเออนี่เจ็ดที่แปดชื่อโชคแล้วว่าซั่นมึงรู้สามเทื่อใหญ่นะมึงรู้สามแปดว่าซั่นน่ะเออคนคิงโลกว่าแม่น่ะเจ็ดสามแปดนะ
บัดเลขออกแล้วเฮาพันสลัดจะดอก บ่ได้ว่าไผบ่ได้ว่า
เอาบัด
บ่ได้ว่าไผ
พ่อ
ทุกคน
พวกโตก็บ่เครียดที่เพิ่นเนาะพวกโตก็บ่เครียดที่เราห้องแม่นบ่
แอดมินนี่แหละ
ง่ายสามเทียบ่เอาสามเทียบ่เอาเวทีน่ะง่ายอีหลีที่สามเทียบ่
เลขออกแล้วเฮาก็ได้
เอาก็เป็นเจ็ดหากับเจ็ดแปดนั่น
เจ็ดแปดแย่นี่ฝัน
เจ็ดเจ็ดหาเลย
ฝันว่าปูทำมันเอาพังไปบอกแล้วว่าบ่แม่นหาเจ็ดเด้อเจ็ดแปดว่าซั่น
เจ็ดหากับเจ็ดแปดนี่คือเพิ่นฝันฝันแก้กับเลขที่เพิ่นให้เมื่อวานนี่หาเจ็ดเป็นบ่ครับเมื่อวานที่เห็นตัวแดงๆอ่ะที่
จ้าที่มันเห็นตัวแดง
เจ็ดห้ากับเจ็ดแปดกับวนอยู่นี่ละเจ็ดอยู่นี่ละเนาะเจ็ดห้าเจ็ดแปดอยู่นี่ละ
เอามาเป็นตัวอยู่หอดคำอยู่บ้านก็เห็นยางกันอยู่
เพิ่นมาให้ทายผมก็เลย